องค์นี้แท้ไหมครับพี่
พระแท้สิน้องหลวงปู่ทวดปลุกเสกอ่ะ
งั้นผมเอาองค์นี้แล้วกันพี่
หวานเหลือเกิน
เฮ้ยพี่หอยแล้วนี่ว่าเฮ้ยหูยเหมือนองค์เมื่อวานที่เราเพิ่งซื้อมาเลยนี่ว่า
ห้าหมื่นครับพี่ครับ
หูยตั้งห้าหมื่นเดี๋ยวเอาไปขายบ้างดีกว่าพี่ครับพี่หอยอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่อยู่
ผมเอาพระมาขายอะครับ
ไหนองค์ไหนมาดูซิองค์นี้ยังไม่เล่นนะครับ
องค์นี้ก็เหมือนที่พี่ไลฟ์สดไปเลยนะครับ
องค์นี้ยังไม่เหมือนกัน
พี่หอยสวัสดีครับพี่
น้องสวัสดีครับ
ผมดูไลฟ์สดพี่ทุกวันเลยครับผมมีพระมาให้พี่ดูครับ
เฮ้ยอย่างนี้พี่ไม่รับนะ
ทำไมล่ะครับพี่ผมอยากรู้
ตรงๆมันเก๊ไม่แท้หรอก
อย่างนี้ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับพี่
น้องโครงการนี้นะคนมีเงินเขาเล่นกันถ้าไม่มีตังค์อ่ะก็ยังไม่ต้องเล่นไว้มีเงินก่อนแล้วค่อยเข้ามานะมีประโยชน์เลยตรงนี้แม่ง
สักวันเราจะเป็นเซียนพระให้ได้ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้องมีอะไรมาดู
พอดีผมจะมาขอสมัครงานกับพี่อะครับ
โอ้โหสมัครงานที่นี่เหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้โหที่นี่มันเต็มแล้วดิน้องเนี่ยลองดูดิ คนเต็มเลย ลองดูร้านอื่นแล้วกันเนาะลองเดินดู
ครับพี่
นะ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะมีพระมาดูไหมครับ
ไม่มีครับพี่คือพอดีผมจะมาสมัครงานนะครับ
สมัครงานทำไมทำไมมาสมัครงานที่นี่อ่ะไม่ไปตามร้านอาหารอะไรเงี้ย
ผมอยากรู้เรื่องพระพี่อยากเป็นเซียนพระครับ
อยากรู้เรื่องพระ อยากเป็นเซียนพระ และเท่าที่เรามอง เราคิดว่าเราทำอะไรได้บ้างอะเกี่ยวกับเซียนพระ
ถ้าให้พี่พี่ให้ผมทำเนี่ยผมทำได้ทุกอย่างเลยครับพี่
เฮ้ยอย่าล้อเล่นนะ
จริงๆพี่
อืมช่างเป็นผู้หญิงนะมึงเอ้ยเอา นอกเรื่องนอกเรื่องเอางี้พี่หาคนที่จะมาคอยเรียกพระ เวลาใครเดินผ่านไปผ่านมา เราก็คอยถามเขาว่าพี่มีพระมาดูไหมถ้าใครยื่นพระให้เราดู เราก็โทรเรียกพี่แค่นี้ทำได้ปะ
ทำได้ครับพี่
ทำได้นะอ่ะงั้นพรุ่งนี้มาเลย
ผมได้งานแล้วเหรอพี่
ไม่รู้ทำได้เปล่าแต่ลองดู
ผมได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเค
ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยเงียบเหลือเกินช่วงนี้
พี่ครับขอดูหลวงพ่อสุดองค์นี้หน่อยครับ
อ่าได้สิ พี่เอาแสนสามนะ
องค์นี้นี่แท้ดูง่ายเลยนะครับพี่
อืม
งั้นผมเอาองค์นี้แล้วกันครับ
ได้ได้ขอบคุณมากเอ้ยน้องน้องนี่หน้าคุ้นๆนะ
ก็ผมไงพี่ที่พี่เคยสอนผมดูอ่ะ พี่หมายสวัสดีครับพี่
อ่ะ น้องสวัสดีครับ
ผมดูไลฟ์สดพี่ทุกวันเลยครับผมมีพระมาให้พี่ดูครับ
ตรงๆมันเก๋ไม่แท้หรอกน้องโครงการนี้นะคนมีเงินเขาเล่นกันถ้าไม่มีตังค์อ่ะก็ยังไม่ต้องเล่นไว้มีเงินก่อนแล้วค่อยเข้ามานะ
ครับ
อ๋อน้องนี่เองนะพี่จำได้แล้วเป็นไงช่วงนี้ดูพระเก่งแล้วดิ
ก็ ใช่ครับพี่ ก็ได้พี่แหละครับพี่คำพูดของพี่ในวันนั้นน่ะ ทำให้ผมพยายามมากกว่าเดิม ผมก็เลยจะมาเช่าองค์นี้เพื่อเป็นการขอบคุณพี่และทำให้ผมรู้ว่าไม่ควรเอาใครเป็นแบบอย่างเพราะเห็นว่าเขาดัง